ถึงคุณนะคะมาดูว่าเป็นข้อความลักษณะไหนเนาะ วิน mini guide ให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ สิ่งแรก อืม There is no time where I am. Time is only on the earth นะคะ ไม่มีเวลา คนที่ energy หรือพลังงานที่กำลังสื่อสารถึงคุณไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ หรือว่ามิตินี้นะคะ ตอนนี้จะไม่ได้อยู่ในที่ที่มีเวลา แสดงว่าไม่ได้มีเวลาทุกอย่างก็มันเหมือนแบบลิงก์ถึงกันนะคะ Time is only the earth การกำหนดเวลาเนี่ยมีแค่โลกเราเท่านั้น ดังนั้นก็ message นี้อาจจะมาจาก different dimension ก็ได้ อันนี้ใช้วิจารณญาณนะคะ ไม่ได้มาจากแบบมิตินี้เนาะ uh, remember by remember me by the happy memory we created คนนี้อาจจะ energy นี้อาจจะเป็น memory สไตล์ uh, soul family หรือคนที่คุณรัก คนที่เขาจากไปแล้วก็ได้ อันนี้เป็น message จาก heaven นะคะใช้วิจารณญาณหรือว่าเป็น soul family นะคะ จาก different dimension หรือว่าอีกโลกหนึ่งทำไมอ่ะกำลังบอกคุณว่า I am sorry มีบางเรื่องนะคะ มีบางเรื่องที่เขาอยากจะขอโทษนะคะ please forgive me นะคะ รอการให้อภัยนะคะ การตัดเวรตัดกรรมการให้อภัย It's beautiful where I am นะคะ ให้อภัยฉันด้วย แต่ที่ที่ฉันอยู่เธอไม่ต้องห่วงหรอก มันปลอดภัย มันสวยงาม อืม มันปลอดภัย มันสวยงาม แล้วก็ I have become one of your guidance เขาอยากจะบอกว่าที่เขานะคะ ที่เขาอยู่มันโอเค แล้วเขาอยากจะบอกคุณว่าเขาเป็นหนึ่ง หนึ่งใน guidance ของคุณ หนึ่งในผู้ที่ส่งสารถึงคุณ เป็นคนที่ส่ง message ถึงคุณ อืม คนเนี้ย คุณเคยมี memory ที่ดีกับเขานะคะ อาจจะเป็น family กันนั่นแหละนะคะ เขาเป็นไกด์เขาเป็น guideline หรือว่าเป็น spirit guide ให้คุณตอนเนี้ย We are so connect คุณกับเขา connect กันมากๆ ใครเอ่ย คุณกับเขา connect กันมากๆเลย I have no more earthly worry เขาไม่ได้ worry อะไรตอนนี้ คุณไม่ต้องกังวลว่าเขาจะทุกข์จะยากอะไร เขาแค่มาส่ง message อ่ะ ขอแค่สามใบสุดท้าย message อะไรที่อยากจะส่งคะ เดี๋ยวนะ เอ่อ น้ำตาชำระ น้ำตาชำระล้างจิตวิญญาณนะคะ น้ำตาชำระล้างจิตวิญญาณ เกี่ยวข้องอะไร น่าจะเป็นความรักหรือการชำระล้างบางอย่าง เหมือนเขาอยู่ข้างคุณเวลาที่คุณเสียใจหรือว่าร้องไห้นะ หากฉันอยู่ หากฉันรู้ในตอนนั้นเหมือนอย่างที่ฉันรู้ในตอนนี้ฉันคงใช้ชีวิตแตกต่างไปจากนี้ เขาอยากจะบอกคุณว่าอาจจะเป็นคนที่เคยรักคุณนั่นแหละ เขากำลังจะบอกคุณว่า ถ้าเขาได้มีชีวิตเหมือนเราตอนนี้ หรือว่าได้ใช้ชีวิตบนโลกใบเนี้ย เขาจะใช้ชีวิตให้ดีกว่านี้ ดังนั้นเขาอยากจะสื่อคุณว่าคุณจงใช้ชีวิตให้ดีนะคะ คุณจงใช้ชีวิตให้ดีนะ อืม ตอนเนี้ยเขาเขาเหมือนได้ได้เข้าใจสิ่งใหม่ๆนะคะ เหมือน I have ฉันได้มีความเข้าใจใหม่นะคะ กับการเวลากับเวลาที่มันมีคุณค่า ดังนั้นสิ่งที่เขาอยากจะสื่อก็คือคนที่เขาจากคุณไปแล้ว หรือไม่นะคะ อีก different dimension เลยที่คุณแยกย้ายกันไปนะคะ เออ แยกย้ายกันไปอยู่ไปเกิดอยากจะบอกคุณว่าถ้าคุณได้ใช้ชีวิตนะคะ อยู่บนโลกใบนี้ เพราะโลกใบนี้การใช้ชีวิตมันมีเวลา สี่พัน สัปดาห์ต่อชีวิตหนึ่ง ดังนั้นคุณจงใช้ชีวิตให้ดี ถ้าเขาได้มาอยู่บนโลกใบเดียวกันกับคุณ เขาเคยมาแล้วนะคะ ถ้าเขายังอยู่ เขาอยากจะบอกว่าเขาอยากจะใช้ชีวิตที่ที่ดีกว่าที่เขาเคยใช้ ดังนั้นสิ่งที่เขาอยากจะสื่อถึงคุณ มันเป็นน้ำตาที่ชำระล้างของวิญญาณ อาอาจจะมีมีบางอย่างที่อยากจะบอกคุณ คุณจงใช้ชีวิตให้ดี เออ สิ่งที่เขาอยากจะบอก คุณจงใช้ชีวิตให้ดี เขาเป็นส่วนหนึ่งนะคะสำหรับไกเดียนของคุณผ่านเมสเสจนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยมาดู อี พี ต่อไปนะคะ อ่า เรารู้แล้วนะว่าคนที่กำลังสื่อถึงคุณเป็นไกเดียนคุณ แล้วเป็นคนที่คุณเคยมี memory ดีๆด้วย แต่ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ